ครับ
จะไปพักไหมไปพักไหมหรือจะอยู่ด้วยเลย
ไม่เป็นไรผมอยู่ด้วยเลยครับ ผมอยากอยู่กับแฟนคลับนานๆครับ
ถ้าไป โอเค เดี๋ยวเกมต่อไปเกมนี้
ครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่คุณก็ออฟโรดเขาตั้งใจอยากจะมาเล่นกับทุกๆคนนะครับนั่นคือเกมเหยียบลูกโป่ง เดี๋ยวดูกติกากันก่อนครับกติกาคือเราจะมีการแรนดอมตัวแทนของแต่ละคณะนะครับตัวแทนคณะละ15 คน
ครับ
15 คนนี้ก็จะมีลูกโป่ง ติดอยู่ที่ข้อเท้า
อ่า
น่าจะเคยเล่นกันเนาะแล้วก็เราจะมีเวลา10 นาทีในการที่คุณเนี่ยจะต้องไปเหยียบลูกโป่งของคณะอื่นๆให้แตกให้เหลือน้อยที่สุดนึกออกไหมฮะพอครบ10 นาทีเราจะดูว่าคณะไหนเหลือจำนวนคนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
ผมขอปรับเวลาครับผมว่า10 นาทีมากไป5 นาที
5 นาที
ใช่
5 นาทีโอเคไหมหรือถ้าเหยียบหมดก่อนนะครับก็ถือว่าชนะไปเลยไม่ต้องครบ5
ชนะไปเลย
นาทีก็ได้
อย่าลืมวันนี้ผมมีรางวัลสุดพิเศษให้ทุกคนนะครับหมายถึงว่าคณะไหนที่ชนะแบบผมมีรางวัลให้
ครับ
จริง
โอเคเดี๋ยวมีรางวัลพิเศษจากออฟโรดเตรียมมาให้ด้วยเนาะเข้าใจกติกานะเข้าใจนะฮะซึ่งเดี๋ยวใครที่โดนเหยียบลูกโป่งแตกปุ๊บต้องรบกวนให้กลับไปที่ที่นั่งเลยกันจะได้ไม่งงจะได้ไม่งงโอเคไหมเกมนี้เดี๋ยวออฟโรดเล่นด้วย
ครับ
แต่ออฟโรด เป็นตัวฟรีไหม
ได้ผมเป็นตัวก่อกวน
ออฟโรดจะไม่มี ลูกโป่งแต่อยากไปเหยียบใครเหยียบได้เลย
โอเค
โอเคปะ เขาอยากจะไปเหยียบของใครเขาเหยียบได้เลย เขาเป็นตัวฟรีเขาเป็นตัวฟรี โอเค
So some slight amendments to the rules that are on the screen. The game will only last for 5 minutes. If your balloon has been popped, please return to your seat to prevent any confusion. And Offroad will also be playing, but he will not be representing any team. He will be stepping on balloons as he pleases.
พื้นที่คือตรงไหนฮะสนามสำหรับเกมนี้
โอ้โห
สนามเกมนี้คือยังไงยาวนี้เหรอไม่งั้นมันจะยากมากเลยนะเอาครึ่งเดียวไหม
อุ้ยผมว่าครึ่งหนึ่งครึ่งสนามดีกว่า
ครึ่งเดียวหรือตรงกลางเอางี้พี่อาร์ตว่างี้สีแดงนี้จนถึงสีน้ำตาลดีไหม ดีไหมเยอะไปไหม
ได้ครับ สีแดงตรงกลางนี้จนถึงขอบสีน้ำตาลนี้
ถึงขอบสีน้ำตาลนี้ดีไหม
นี่ในกรอบนี้
ให้มาเล่นกันตรงกลางเนาะอาจจะยาวหน่อยจะยาวหน่อยแต่ว่าน้ำตาล
ใช่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ถึงกรอบสีแดงนะถึงเส้นสีแดงหรือยังไงดีคุณ
เดี๋ยวนะ
น้ำตาลนู้นถึงน้ำตาลนู้น
อ๋อได้
โอเคเป็นน้ำตาลนี้ถึงน้ำตาลนี้ โอเคเนาะจะได้แบบว่าสามารถเหยียบกันได้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราแรนดอมเลยโอเคไหมฮะดูหมายเลขเลยมาแล้วครับ สีเขียวนะครับคณะเหลือแต่เศษ สักครู่สักครู่ครับ แป๊บนึงนะโอเค คณะเหลือแต่เศษเงินสาบหมายเลขตามนี้เลยลงมาเลย ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
If you see your number on the screen, please come down to the floor.
อ่ะสีเขียวเดี๋ยวคุณยืนหน้าสีตัวเองเลย แล้วก็ ถัดมา พยายามศาสตร์นะครับ ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ15 คนลงมาเลยครับผมใครที่มีหมายเลขตามนี้ ยืนด้านหน้ายืนด้านหน้าทีมตัวเองก่อนเดี๋ยวให้ติดอุปกรณ์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลงสนาม
เฮ้ย
มา
เอางี้เราจะ
ยังไงดี
เราห้ามใช้วิธีโกงกันนะครับ เราจะไม่รุนแรงกันเราจะเล่นแต่ว่าเอาปลอดภัย
ให้ความปลอดภัยเป็นหลักก่อน
ใช่เราจะไม่แบบ ไปกระแทกเขา
อะไรอย่างนี้ก็คือต้องแบบอย่างนี้
แต่ว่าก่อนไม่ได้
โอเคได้ครับขอบคุณมาก อ่ะมา ทางนี้ลงมาเรียกครับครบยังฮะอันนี้จะเป็น บริหารธุรกิจเนาะเพื่อศิลปิน สีน้ำเงินโอเค15ท่านนะฮะเดี๋ยวรับอุปกรณ์เลยใครได้ลูกโป่งไปแล้วนำลูกโป่งใส่เข้าไปตรงบริเวณข้อเท้านะครับใส่ข้อเท้านะใส่ข้อเท้า ใส่ข้อเท้านะครับ
วิ คณะไหนจะเป็นคณะที่แบบจะชนะวันนี้นะ
โอเคนะครับ
ไหน sound check หน่อยนะครับ
sound check
คณะเหลือเกษตรศาสตร์เลยได้ไหมครับ โอ้โห ไหนคณะบริหารธุรกิจเพื่อศิลปินอะไรนะเพื่ออะไรนะ
บริหารธุรกิจเพื่อศิลปิน วิศวกรรมของจริงส่งเสียงมา
ว้าว
พยายามศาสตร์ส่งเสียงมา โอเค เกมนี้มีรางวัลพิเศษมอบให้จากออฟโรด
ใช่
โอเค อ่ะตอนนี้ทุกคน มีลูกโป่งครบหรือยังฮะ โอเคอย่าลืมนะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะครับ น้องยังไงอยากให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วย เรามีเวลา5 นาที
Please try and stay safe. It's quite slippery, so please be careful.
แล้วก็ย้ำนะฮะสนามของเราคือสีน้ำตาลเส้นสีน้ำตาลจนถึงสีน้ำตาลเท่านั้นนะครับคนไหนโดนเหยียบลูกโป่งแตกกลับเข้าที่นั่งเลยเนาะจะได้ไม่งงนะครับคนไหนลูกโป่งแตกแล้วกลับเข้าที่นั่งเลยนะครับ โอเคเขาไปยังเอ่ยเขาไปยังเอ่ย เดี๋ยวเกมนี้จะให้ออฟโรดเป็นตัวฟรีเขาจะวิ่งไปเล่นด้วย เนาะแต่ขึ้นอยู่กับเขาแหละว่าเขาจะไปเหยียบของใครหรือเขาจะทำอะไร นะฮะ
So to remind anybody of the rules, everybody of the rules, the area that you're able to be in is from this brown line here to that brown line over there. The game will last for 5 minutes. The aim is to step on the balloon of other players and protect your own balloon. If your balloon is popped, please return to your seat.
นะครับย้ำอีกทีนะสำหรับลูกโป่งของใครแตกกลับเข้าที่นั่งได้เลยนะครับจะได้ไม่งงกันเนาะ ลูกโป่งกระแตกกลับเข้าที่นั่งเลยนะโอเคอ่ะตอนนี้พร้อมยังเอ่ยพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญนักกีฬาลงสนามได้เลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับมาเลยครับขยับเข้ามาเลยครับ
ไหนไหนไหนผมอยากเห็นแต่ละทีมบูมกันหน่อยเร็ว
เออ
เออมันต้องมีบูม
ใช่มันต้องเรียกขวัญและกำลังใจกันหน่อย มาโอเคเริ่มจากสีไหนก่อนดีออฟโรดจะได้สีไหนครับ สีไหนก่อนดี
นี่เขาเริ่มแล้วนะเขาพร้อมแล้วเนี่ย
ตอนนี้ พยายามศาสตร์
พยายามศาสตร์
บูมหน่อย จะให้เขาบูมหรือให้ร้องเพลงเชียร์ จะให้บูมหรือให้ร้องเพลงเชียร์หรือยังไงหรือคุณเตรียมมาไหมมีบูมไหมมีบูมไหม
ให้เขาคิดค่อยให้เขาคิด บูมมันว่าเราอยากดูแบบไหน
อ่ะ ให้เวลาคิด1 นาที
อ่า
คิด การบูม
ให้
มาออฟโรดอยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็น
อันนี้จะไปรวมกับกองเชียร์ด้วย
จะไปรวมกับคะแนนตอนนี้ผมกำลังเก็บคะแนนติดวิสัยอยู่
คะแนนของกองเชียร์ด้วย ใช่ โอเค
ช่วยแปลให้หน่อยได้ไหมครับ
มา1 นาที มาเริ่มคิดได้ไง ได้ยังได้ยังบริหารธุรกิจเพื่อศิลปินบูมได้ไหมได้ยังได้เปล่า แต่บูมคืออะไร
ไหนไหนไหน
แล้วแบบน้ำเงินสู้ๆเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบปลุกขวัญและกำลังใจเนี่ย เข้าใจไหม เหลือแค่เศษเงินสาดบูมอะบูมเข้าใจไหม แบบเหลือแค่เศษเงินสาดแต่ก็สู้ไว้อะไรเงี้ยได้หมดเลย อะไรประมาณนี้ โอ้ยมาแล้วนะเขามาแล้วนะโอเคย้ำอีกทีนะเราเล่นกัน5 นาทีเท่านั้นแล้วก็สนุกสนุกนะทุกคน ไม่ต้องแบบโอ้โหจริงจังกันแบบ
ใช่
อะไรขนาดนั้น
เอาเรื่องความปลอดภัยด้วยนะจ๊ะ
ความปลอดภัยเป็นหลัก
อ่านี่นะครับเอารถน่ารัก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตะกี้ก็ดีตะกี้บูมหรือทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าฮะลักษณะมันทะเลาะเหมือนมีปากเสียงโอเคอ่ะออฟโรดน่าจะพอแล้วคุณอยากดูทีมไหนก่อน
อ่ะ
อยากดูทีมไหนก่อน
เร็วๆทีนี้พร้อมแล้วมาดูหน่อยดูหน่อย
อันนี้มาเลยมาเลยออฟโรดมาดูออฟโรดมาดูเอ๊ะรุ่นพี่เขามาดูพร้อมนะ
ได้ครับได้ครับ
เอาไปนะ
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด
มาดูฝั่งนี้หน่อยดีกว่า
มาวิศวกรรมของติ่ง มา
วิศวกรรมของติ่งไหนครับ
มา
อยากเห็น
เอาไหมไหมเอาไหมไหมเอาไหมไหม เอาไหมไหมฮะ
โอเค
วง circle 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 round round โอเค ใหม่ไหมเอาใหม่ไหม เอาไหม มา จะได้ฮึกเหิมนี่ฮึกเหิม
3 4 TODOTA B A C K โตโต้กาแบ็คโตโต้กาแบ็คเฮ้
เอ๊
ภูมิเพื่อออฟโรดเลยนะฮะโอเคเอาล่ะ สีน้ำเงินครับ เชิญเลย
เมื่อกี้ถือว่าซ้อมเมื่อกี้ไม่เห็นนึกว่าทะเลาะกับคนข้างบ้าน
เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะโอเคพร้อมนะเอาไหมไหมเอาไหมไหม เอาถือไม้หน่อยไหมถือไม้ไหม เอาคุณฟังพี่อาร์ตนิดนึงนะ <laughs> เอาไหมไหมจ๊ะ เอาไม่เอานะเอาไม่เอาโอ้โหเขาบอกเขามั่นใจ
โอ้ย
นี่ นะฮะจังหวะมือกับจังหวะเสียงไม่ลงรอยกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้ แต่ถือว่าทำได้ดีทำได้ดีอ่ะสุดท้าย มาครับ
มาเลยครับ
เหลือแต่อะไรนะเหลือแต่เศษเงินสาบพร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมอ่ะแล้วคุณไม่ ร้องมานะ
เฮ้ยคุณต้องมั่นใจนะตอนแรกคุณตัวเต็งเลยนะเนี่ย
เขาแบบโอ้โหเสียงดังแบบ อันนี้ให้คะแนนให้คะแนนนะให้คะแนนนะหรือโลกให้คะแนนนะฮะ โอเค นะพร้อมนะ
มาครับ
พร้อมให้สัญญาณได้เลยครับ
นึกว่าแบบว่าใบไม้โรย คนละจังหวะเว้ยอ่ะ
โอเคมาตอนนี้ทุกคนลงสนามเชิญครับอยู่ในกรอบสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลเท่านั้น
มา
ลงมาครับมาแล้วครับพยายามสาดมาครับ ย้ำอีกที5 นาที ลูกโป่งใครแตก ออกจากสนามนะครับกลับเข้าที่นั่งนะครับแล้วก็เล่นกัน เอาแบบสนุกสนุกพอนะครับทุกคนครับ น้องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ
Can we please remind you that the game will last for 5 minutes? The aim is to step on the balloon of other colors and protect your own. If your balloon is burst, please go back to your seat and play with a lot of consideration for safety. Please be careful of slipping. Thank you.
โอเค
โอเค
Be careful นะ Take care of yourself นะจ๊ะ
เอาละทุกคนพร้อมไหม เอากองเชียร์พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับไปเลยเร็วเร็วลุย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 ครับเร็วเร็วเร็ว let's go let's go let's go
Let's go ไปไป เฮ้ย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 
เร็วครับ ลูกโป่งใครแตกออกเลยครับออกจากสนามครับลูกโป่งใครแตกออกจากสนามนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังนะลูกนะ
เฮ้ย
อย่าออกจากสีน้ำตาลนะครับอย่าออกระวังระวังระวัง
อะไรเนี่ย อย่าออกนะ
ระวังระวังครับ
อย่านะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เร็ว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 
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เร็วครับเร็วครับระวังนะระวังนะเร็วครับเร็วครับเร็ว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 
โอ้ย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 เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยระวังนะระวังนะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยมีคนยกขาว่ะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลูกโป่งใครแตกออกจากสนามนะครับ เร็วครับเร็วครับ โอ้โหนี่ ระวังระวังห้ามออกจากสีน้ำตาลห้ามออกจากสีน้ำตาลครับ เร็ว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 
อะไรนะครับ อะไรนะอะไรนะ
โอ้โหเร็วครับระวังระวังระวังครับระวังครับ ระวังนะ เอาคนไหนลูกโป่งแตกแล้วออกจากสนามเลยนะครับ ผ่านไปแล้ว1 นาที ผ่านไปแล้ว1 นาทีระวังนะระวังนะ ระวังนะเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  เร็วครับเร็วครับเร็วครับโอ้โห
ใครลูกโป่งแตกแล้วออกจากสนามไปนะจ๊ะ
จ้า ใครลูกโป่งแตกออกจากสนามเลยนะ ฮึบฮึบ
โอ้โห
เอาเร็วครับเร็วครับอุ้ยตรงนี้สีไหนเหลือเยอะสีไหนเหลือเยอะระวังนะระวังนะระวังระวังนะข้างหลังระวังระวัง เร็วเร็วครับเร็วครับอุ้ยตอนนี้น่าจะออกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ
เหลือ3 นาทีแล้วนะจ๊ะ
3 นาทีครึ่งโดยประมาณ3 นาทีครึ่งโอ้เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย เฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุด เฮ้ยเฮ้ย
ระวังนะไม่เกินสีน้ำตาลนะไม่เกินสีน้ำตาลนะครับ ไม่เกินสีน้ำตาลนะแล้วก็ขอบแดงด้านข้างนะครับผม
โอ้โห ไป
เหลืออีก3 นาทีเหลืออีก3 นาที เร็ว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 ครับเร็วอ้าวโอ้โห เอาละครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยสีแดงสีแดงสีแดงเหลือเยอะอยู่นะ
เหนื่อยปะ
เร็ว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 
เมื่อกี้
ระวังนะระวังนะระวังนะออฟรถออฟรถก็สามารถเหยียบได้นะฮะ คนไหนลูกโป่งแตกแล้วกลับที่นั่งเลยนะครับออกจากสนามเลย เร็ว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 
เหนื่อยไหมครับ ไม่เหนื่อยนะ
ลูกโป่งแตกแล้วก็ออกจากสนามเลยนะครับ
ไม่เหนื่อย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหยุดหลุดออกจากเขตที่ฟาวนะ ออกจากเขตที่ฟาวนะจ๊ะ เฮ้ย2 นาทีแล้ว2 นาที อุ้ยเขาอยู่กันเป็นอุ้ยเขาอยู่กันเป็นก้อนอ่ะ
เอาแล้วครับ
โอ้โห เขาอยู่กันเป็นก้อนอ่ะ อ้า
โอเคห้ามเกินสีน้ำตาลนะห้ามเกินสีน้ำตาลนะทุกคน ห้ามเกินสีน้ำตาลนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ห้ามเกินสีน้ำตาลนะครับโอ้ย
อุ้ยเกิดเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวฟาว
เยอะเยอะมาก
ฟาว
อย่าลืมนะถ้าหมดเวลาเรานับจำนวนคน และลูกโป่งที่เหลือเยอะที่สุดนะครับ ระวังนะระวังครับเร็ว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 เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่ง1 นาทีครึ่ง
ไป1 นาทีครึ่ง1 นาทีครึ่ง
เร็ว 1 นาทีครึ่ง
เป็นไงได้ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
เร็ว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 ครับเร็วเร็วเร็ว กำลังจะเข้าสู่1 นาทีสุดท้ายนะครับ ห้ามออกนอกเขตสีน้ำตาลนะ
อย่านะอย่าออกเกมนะครับ เปล่านะ เอาจริงนะ cardio นี่คือเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยนะ
วันที่เต็มนะครับ
เหนื่อยนะ เร็ว1 นาทีสุดท้ายเร็ว1 นาทีสุดท้ายโอ้โหสีแดงเหลือเยอะมาก
โห
สีแดงเหลือเยอะมาก
สีแดงเยอะมาก
สีแดงเหลือเยอะมาก
หรือว่า นี่ผมไม่ได้ชี้โพงแค่เรานะอาจจะลุมสีที่มีเยอะที่สุดแล้วหรือเปล่า
อ๋อ เอาละครับคุณต้องลุยแล้ว
เฮ้ย
ไม่งั้นคุณเสร็จสีแดงแน่
เฮ้ยอาจจะเฮ้ย
สีแดงเหลือเยอะมาก
ในกองเชียร์ว่าไงในขอเสียงหน่อยแล้ว
เร็ว3 20
เย้
เร็ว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 
เอาทุกคนหนีผมอยู่
20 วินาทีสุดท้าย20 วินาทีสุดท้ายทุกคน เร็วครับเร็วครับคนไหนลูกโป่งแตกแล้วออกจากสนามนะออกจากสนามนะครับ
10
9
9 8 7 6 5
4 3 2 1หมดเวลา
หมดเวลา
หยุดครับหยุดครับอ่ะ
ไป
กลับเข้าสีตัวเองเลยเอามายืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนยืนกลับมายืนรวมกันไว้รวมกันไว้รวมกันรวมกันไว้รวมกันไว้โอ้โห
กลับเข้าสีตัวเอง
น่าจะเอกฉันท์นะฮะ เรามาดู ยืนหน้าสีตัวเองไว้ยืนหน้าสีตัวเองไว้ เริ่มจากบริหารธุรกิจ เพื่อศิลปินตอนนี้ก่อนจะรับลูกโป่ง
เดี๋ยวนะ
มียาดมไหมฮะ โอ้โหแต่ละ1 2 3 4นะครับบริหารธุรกิจเพื่อศิลปินมีทั้งหมด4คะแนน มาต่อกัน ด้านนี้ด้านนี้ ทีม
ใครเจ็บนี่คือบอกได้นะครับเดี๋ยวเอายามาให้
เหลือ แต่เศษ เหลือแต่เศษตังค์นะครับ1 2 3นะเหลือแต่เศษตังค์สามคะแนน
โอ้โห
ไม่กำลังใจก็ดีมาก กำลังใจก็ดีมาก
ทำไมเนี่ย
เหลือแต่เศษตังค์กำลังใจก็ดีมากนะ
อ๋อหรือว่าแบบมาแรงเกินเพื่อนก็เลยแบบรุมเลย
โอเค
ไม่เป็นไรเก่งมาก
และ โอเคถัดมาพยายามศาสตร์ครับ1 2 3 4 5 6 7คะแนน
เก่งมาก
และสุดท้ายวิศวกรรมสารสินโอ้โห
โอ้โห
อาจจะไม่ต้องนับก็ได้นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คะแนนชนะไปเล
เฮ้ย เฮ้ย
ย วิศวกรรม
ของติ่งวันนี้คือสุดยอดอ่ะ
โอ้ top form มาก top form มาก top form มากแบบโอ้โหเล่นดีสุดๆนะฮะ
เฮ้ย คือตอนแรกนะ ตอนแรกผมนึกว่าคณะวิศวกรรมของติ่งจะแบบ โอเค energy น้อย
อ๋อ
แต่ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ นี่คือแบบเขาเก็บแรงไว้แบบแข่งขันไง
โอ
อ่ะตบ้มือให้คณะวิศวกรรมของติ่งหน่อยครับ
ชนะไปแล้วครับ โอเค อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามี รางวัลมอบให้เนาะเรามีรางวัลมอบให้นะฮะโอเค
มีรางวัลมอบให้ ขอน้ำคนละขวด
ฮะ เดี๋ยวทีมงานขอน้ำหน่อยครับขอน้ำหน่อย
ทีมงานขอน้ำให้กับ
ขอน้ำหน่อยนะฮะเดี๋ยวรบกวนขอน้ำเสิร์ฟให้กับนักกีฬาของเรานิดหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ไม่เป็นไรครับพี่
เป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้าง โอเคเดี๋ยวเราขอมอบรางวัลให้กับทีมชนะก่อนนะครับวิศวกรรมของติ่งครับรับถ้วยรางวัลและขนมปี๊บไปเลยหนึ่งปี๊บ เชิญจ้า ถ้วยจ้าหนึ่งถ้วยจ้า โอเค เฮ้ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โอ้โห ดู รุ่นพี่ของเรา นะครับเอาน้ำมาเสิร์ฟเองเลย นี่ เป็นไงจ๊ะอ้าวใช่ไหมจ๊ะ รับได้นะรับได้นะ วิศวกรรมของติ่งส่งเสียงมาหน่อยแล้ว โอเคเรียบร้อย เอาล่ะส่วน ด้านนี้นะครับ เราไม่มีขนมปี๊บให้ แต่เรามี ปี๊บให้อย่างเดียวนะฮะ คุณเล่นเฮ้ยพวกคุณเก่งมากนะเฮ้ยจริงพวกคุณเก่งพวกคุณเก่ง ใช่ไหมออฟโรดเก่งไหม เก่งมาก โอเค ชนะใจออฟโรดโอเคไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะเชิญครับมีใครจะรับน้ำเพิ่มเติมบอกได้นะ โอเคเรียบร้อยอ่ะออฟโรดจ้า เป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้ เก่งมากเก่งมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม